ปลดบล็อกไม่ได้ กดแตะเข้าไปแล้วไม่เด้งแบบนี้ ใครที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่ มีวิธีแก้ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะซึ่งในวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านมาดูวิธีการแก้ไขในกรณีที่เราแก้บล็อกหรือปลดบล็อกบน Messenger ไม่ได้นะคะ ซึ่งเวลาที่เรากดแตะเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะต้องเด้งขึ้นมาให้เรากดคำว่าเลิกบล็อก แต่บางคนกดไปแล้วมันไม่เด้งขึ้นมานั่นเองเนาะ ซึ่งวิธีการแก้ไขปัญหานี้นะคะ ทุกคนก็ง่ายๆให้เราไปปลดบล็อกที่ Facebook แทน ให้เราเข้าไปที่ Facebook ได้เลย จากนั้นนะคะทุกคนให้เราไปที่ขีด3ขีดมุมบนขวามือ ปั๊บและก็ให้เราทำการปัดขึ้นนะคะ ไปที่คำว่าไหนล่ะไปที่คำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวปึ๊บแบบนี้ แล้วก็เลือกการตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคนนี่ ปั๊บจากนั้นเราจะได้หน้าต่างการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แล้วก็มีให้เราเลือกอีกมากมายเลยเนาะ ทีนี้ให้เราเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้น หาคำว่าการบล็อก หาคำว่าการบล็อกอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน กดแตะเข้าไปที่การบล็อก ทีนี้เราก็จะเห็นเพื่อนที่เราได้ทำการบล็อกไป ก็ให้เรากดคำว่าเลิกบล็อกได้เลย ไหนดูซิเราจะมาเลิกบล็อกกันนะคะ ปั๊บ กดไปที่เลิกบล็อก แล้วก็กดคำว่าเลิกบล็อก เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะสามารถกดเลิกบล็อกหรือปลดบล็อกเพื่อนได้ เพียงแค่ให้เราสลับจากการ กดบล็อกจาก Messenger มาเป็นปลดบล็อกบน Facebook แทน สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ